สวัสดีครับ ชาว FPSThailand แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งทุกท่านครับ อ่ะ มาพาเจ๊งกันฮะ วันนี้มีไอเทมมาใหม่ พี่แว่นก็คันไม้คันมือ ไอสัตว์อดใจไม่ไหว มันคือมีนา Lucky Package ครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกัน นี่ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทโดยประมาณนะฮะ พี่แว่นมีตังค์อยู่แค่นี้นะ หกหมื่น เอา หกหมื่นก็ซื้อสองอันแล้วกันนะฮะ พอป่าวะ อ่า พอพอพอ ปึ๊บ อุ้ยแม่งได้อีกอันหนึ่งว่ะ มันมันได้อะไรบ้างนั้นฮะ เดี๋ยวดูครับนี่ฮะ ก็จะได้ top ร้อยปีสิบเอ็ด top ร้อยปีศูนย์เก้าแล้วก็คัดนักเตะร้อยชื่อปีสองพันสิบสี่ก็ top ร้อยปีสองพันสี่นั่นแหละ แล้วก็แจม่วงนะฮะ แล้วก็บอลส้มสามสิบอัน แจม่วงนะครับผม ก็ประมาณนี้เอาแค่สองก็พอแล้วเนาะ อ่า เอากดตรงนี้ดิ มาดูกันครับ นี่ครับของก็เข้าเลย เอ่อ แล้วแจม่วงอ่ะ นี่แจม่วง กดหน่อยดิ ได้แจม่วงอันเดียวเองเหรอ เปิดแจม่วงก่อนแล้วกันครับ ก็สำหรับคนงบน้อยนะสำหรับคนงบน้อยก็พร้อมที่ถ้าใครดวงดีก็อาจจะเปิดได้ดี นี่โหได้ top ร้อยศูนย์แปดด้วยว่ะ มา เปิดของที่ได้จากแจม่วงก่อนครับ top ร้อยศูนย์แปดครับ มาลามอสไอซัด เอสเตียงก็ได้ กัมเบอรินี่ โอเคฟรีออด้วย มาเปิดปี สองพันสิบสี่ กันแล้วนะฮะ สองพันสิบสี่ นี่ตัวที่แพงที่สุดก็คงไม่พ้น คริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ ถ้าแน่จริงมึงมา ตั้งแต่เล่นฟีฟ่ามาพี่แว่นยังไม่เคยเปิดได้โรนัลโดเลยนะ ถ้าจำความไม่ผิดนะ กดตรงแสงครับ top ร้อย ไม่ครับมาโควิชเข้าไป แม่อย่างกับนักร้องวงร็อกนะฮะ กดตรงเลขดาวด้วยครับ เอ้ยตรงตรงจุดดาว ปาก ไม่ เบนนาเทียแสนสองหมื่นนะ โออีอีมาโควิชนี่แสนสี่พันแม่แต่ละตัวเนี่ย ราคาเรือนแสน <laughs> อ่ะปีศูนย์เก้าครับศูนย์เก้าแน่นอนครับ ต้องเป็นตอเลสกับอิบา ซึ่งจะมาไหม นี่เพื่อนเปิดสอง สอง สองใบก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาทโดยประมาณนั้นฮะ ซึ่งมูลค่าที่เปิดไปเมื่อกี้ก็อย่าอย่านับว่ามันมีมูลค่าเลยนะ กดครับปาก อุ้ย ไมคอน ไมคอนอันดับสามของ top ร้อยนี่ครับ ตอเลสเรียงเป็นเบอร์หนึ่ง อิบบาเบอร์สองเบอร์สามเป็นไมคอนนะฮะ โอ้โห มาครับสองล้านหก
สองพันเก้านะ
เออ ไมคอนสองพันเก้าราคาสองล้านหกนะฮะ อ่ะ กดอีกทีตรงดาวครับ ตอเลสมานี่ถือว่าคุ้มเลยนะ ถือว่าคุ้มเลย มาป่ะมาก็เฮียละไอสัตว์ตัวละแปดพันห้าอคัวลานี่เฮ้ยทำไมเปิดได้แต่อ่านว่าอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่าพี่แว่นนี่ตัวอ่านชื่อนักบอลผิดเลยนะอคัวลานี่ อยู่ลิเวอร์พูลด้วยแหม ยิ้มแม่งถ่ายรูปนิ่งมองอะไรมองเครื่องบินอยู่ปะเนี่ย โอ้ ตัวชี้วัดแล้วฮะตอนนี้ปีสองพันสิบเอ็ด ครับร้อย ก็ เมื่อกี้นับเฉพาะไอ้ไมคอนแล้วกันนะสองล้านหก ยังเจ๊งอยู่นะยังเจ๊งอยู่ เปิดครับท็อปร้อยปาก ไม่ไงดาวิดลุยกำลังเป็นข่าวอยู่นี่ครับ เปเอสเชครับก็มงเข้าพร้อมกับติโก้ซิวา หลังๆมาเนี่ยพี่แว่นจะเปิดได้ใบสุดท้ายตลอดนะคลัชแม่ รอบนี้จะปิดฉากพี่แว่นพาเจ๊งเหมือนเดิมหรือเปล่าว่า จะไม่เจ๊งที่ใบสุดท้าย กดดูครับหนึ่ง สองสาม ดาวิดลุยพ่อมึง <laughs> double ดาวิดลุย สัตว์หัวร้อนละ หัวร้อนละ cash ที่เหลือเนี่ยอย่าให้มันเหลือเลย ไอ้สัตว์ อย่าให้มันเหลือเลยกดแม่งมาอีกสองชุดเป็นสี่ชุด อย่าให้มันเหลือ หัวร้อนละไอ้ มา กดไป สองใบใบแรกมา โอ้อีวานโนวิชมา อือหือฟิลิปลาม หัวร้อนละหัวร้อนอีสปอร์ตศูนย์เก้ามา กดเลยครับไม่ต้องรอ ปกติเจ๊งอยู่แล้วมันจะเจ๊งโอ้โหคาซิยัสมาไอสัตว์มา อืมเบนเซม่าสองแสนนะ ไหนๆก็เจ๊งละให้มันเจ๊งแบบสมบูรณ์สมบูรณ์แบบไปเลยโอ้โหดานิเอลอัลเวสนะไอสัตว์มาอืมดาวิดวีย่าให้แม่งเจ๊งไปหมด หมดขาดอะไรอีกอ่ะขาดแจม่วงมา สองอัน โอ้โหถ้าจะเปิดได้แย่ขนาดนี้ การ์ดสุ่มให้กูอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมา ท็อปร้อยปีศูนย์แปดมาหน่อยลามอสมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อือหือกุนอากูโร่ หน้าตายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ หากถามว่าเจ๋งไหม ฉันตอบเลยว่ามา <laughs> ขอบคุณมากที่ติดตามพี่แว่นพาเจ๊งครับเจ๊งจริงครับไม่น่าซื้อต่อเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ